เอามันขึ้นมาให้ดู
ดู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 ทุกคนทุกคนดูครับดูครับดูคันดูคันโอ้โห ปาก
โอ้โห
20บวกครับทุกคนผม ขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมดูดูดู ขึ้นมา
อ้าวสวัสดีครับ FC สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ นักล่าท่าจีนก็ได้มากับลุงน้อยปรากฏคังนะครับ สำหรับวันนี้เรามาลงกันที่แม่น้ำท่าจีน แถวๆบ้านผมเองครับ วันนี้ก็เป็นคนลงเบ็ดเองครับให้ลุงน้อยเป็นตากล้อง ลงเบ็ดยังไม่ทันเสร็จดีครับก็มีปลามากินเบ็ดแล้วครับไปชมกันเลยครับ
มาแล้วครับ
มาดูกันเลย ขับปากปะที แล้วก็กินหนึ่งตัวแล้วไม่รู้อะไรนะครับท่านผู้ชมจะเป็นชะโดปลากด
อะไรครับเนี่ย
น้อยก็ไม่รู้ น้องจอยปลารวน ไม่รู้จะรวยมั้ง มันดุบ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 นะครับท่านผู้ชมดูนี่ ดูหันมาไง หันมาไง ปลาไหม
โอ้ฮะฮะฮะ
อะไรกันเอ่ย
โอ
โอ้โหใหญ่นะครับเห็นไหม
้ ใหญ่ครับ
อุ้ย
โ
ใหญ่ใหญ่แต่ขอไม่มี
อ้โห โอ้โห กดชุ
เดี๋ยวปิดใหม่ ไลฟ์สดทีเดียวเลย ขอไลฟ์สดตัวนี้เอามันจะไม่ไลฟ์สด โอ้ เอ้าไอ้แต่กำลัง อ๋อ เอาละโอเคโอเคโอเค ครับท่านผู้ชม ใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับไซสวยมาก ไซสวยไซสวย ทางไหนอะ
เอาขึ้นทางนี้ดีกว่า
ท่านผู้ชม โอ้ เลย จังหวะกินจังหวะ
โอ้โห
ดูมันดึงดูมันดึงดูมันดึง ดูมันดึงนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่น้องจอย ไซส์ประมาณเท่าไหร่น้องจอย
โอ้ ใหญ่อะ
10 บวก
ไม่รู้นะ อยากจะเอามันขึ้นมาให้ดู
ดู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 ลุ้นทุกคนทุกคนดูครับดูครับดูคันดูคันโอ้โห มากว่าครับ เดี๋ยว
โอ้โห
วาง20บวกครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนี่20บวกดูคันดูคันน้องต้อมดูคันจับไว้จับไว้ ไว้ดูปากก่อนว่ามันเข้าลึกไหม ดู เบ็ดเบอร์อะไร
เบ็ดใหญ่เบ็ดใหม่อะไม่รู้เบ็ดเบอร์อะไร
เบ็ดใหม่ โอ้โหเดี๋ยวเอาไอ้นี่เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเดี๋ยวดูนะครับใหญ่นะครับ20บวก น้องจ่อยเอาเบ็ดตัวเนี้ยเบอร์ตัวใหญ่ตัวนึงกระชาก
อย่าผม โอเค
ขึ้นมา ตัวสีน้ำเงินน่ะ
ครับ
กดเบ็ดไป ใหญ่ครับใหญ่ครับท่านผู้ชมเป็นไงครับดูนะครับท่านผู้ชม หาว่าลุงน้อยโม้ลุงน้อยไม่ได้โม้เอาตัวเบ็ดกระชากเลยค่อยๆขึ้นมาแล้วก็เบ็ดกระชากหางขึ้นเลย จับเบ็ดอะกระชากวันนี้มันอ่อนแล้ว จับเบ็ดกระชาก นั่นตัวเอาง่ายๆออกไม่ได้ เอาตัวไม่ค่อยออก ค่อยๆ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 นั่น จับเกี่ยวหางเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยกระชากเต็มที่ นั่นอยู่ไหมเอาให้เต็มที่ เต็มที่
ไม่เข้า
เต็มที่ เอาเต็มที่ เห็นใช่ไหม เอามาเอามา การจะพังคนเดียวลุงน้อยช่วยไม่ได้เป็นไงท่านผู้ชมนี่ โอ้ยเป็นไงท่านผู้ชมโอ้ยตัวนี้20ท่านผู้ชม20บวกน้องต้อมโอ้ย เป็นไงน้องต้อมนี่ฝีมือน้องจ่อยพารวย เจอละ20แล้วครับท่านผู้ชม นี่เห็นจะๆเลยไหมครับท่านผู้ชมนี่ของลุงน้อยจะๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มี อะไรทั้งนั้น นี่ของแท้ๆนะครับท่านผู้ชม นี่เลยของแท้ๆเลยนะครับนี่
ครับ
ดู
ดูไซส์ครับ
ไซส์ครับดูไซส์ครับ
โอ้ อะไรครับเนี่ย
แม่น้ำตรงไหนลุงน้อยขอบอกตอนเช้านะครับ ตอนนี้เอาของขึ้นก่อนเราจะต้องน้ำ นะครับท่านผู้ชมดู นี่ครับน้องจ่อยขาลอย
นี่ครับ
ทีมงานลุงน้อยนะครับเป็นไงครับตัวนี้ เอาจับปากล่างนานไงเป็นไงน้อง ขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมดู ขึ้นไม่ไหว
เฮ้ย
สุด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 
สุดจริงครับ
เท่มากเท่มากโอ้ยท่านผู้ชมเป็นยังไงเป็นยังไง
สุดจริงครับ
โอ้โห น้องต้อมเป็นไงล่ะเป็นไงน้องต้อม แหม ถ้าใหญ่อีกนิดจะ32น้องต้อมหงายท้องขี้ เป็นไงจะจักเลยน้องต้อมกินกลางวัน เอาใหม่เอาเชือกตัวใหม่ ตัวนั้นเก่า เนี่ยตัวขาวตัวขาว เลย ขึ้นมาแล้วไม่เป็นไร เป็นไงน้องต้อม โอ้โห ดู น้องต้อมเลือกกับแผ่นถังเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวให้เลยดูก่อน
นี่ครับ
เห็น
ลูกศิษย์ลุงน้อยกับลูกศิษย์น้าต้อมนะครับ
สองคนบวก
สองพลังบวกเลยครับ
วันนี้ลุงน้อยก็ทำหน้าที่พายเป็นตากล้อง นะฮะจะเห็นกันน้องจอยนี่ดูเสื้อลุงน้อยสวยไหมล่ะท่านผู้ชม
อ้าวเสื้อแดงก็หมานเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงน้องต้อมคนเดียวเจออย่างนี้ไหมโอ้โห เป็นไงระดับตะหนู ได้แต่หนูเตี้ยนี่ว่าไงล่ะน้องเมย์ หวังจะไปได้หนูขนาดน้องต้อม <laughs> โอ้ย ตัวนี้คือว่า ใหญ่ครับ20 บวก แน่นอนนะครับ เอาลงข้างล่างก่อนเราเอาตัวนี้ผูกมันดิ เชือก
ครับครับ
เต็มเลย โอ้โหนู่นนู่นเพื่อนเดี๋ยวลุงน้อยลงน้ำไปเนี่ย ไม่ต้องสั่นโอ้โหน้องจ่อยสั่น
เก่งสุดๆอ่ะ
โอ้ โหน้องจ่อยสั่นจนเหลือ ไม่ต้องสั่นโอ้ใจเย็นๆไม่ต้องไปสั่น
นี่ครับ มันใหญ่กว่าที่ผมได้อีกอะ
ใหญ่กันที่ใดอีกก็เป็นไงหมากระลุงจอยมันหมานอย่างนี้ให้น้องต้อม
นี่ท่านผู้ชม
เป็นไงนี่ ยกมาชกโชย
ยกแค่นี้นะครับ
เอาพอ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราจะ ล่ามนี้ พอล่ามเสร็จแล้วก็เราก็ปักไว้ นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ประมาณ20 บวกนะครับ ก็
เหนื่อยเลยครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ จะ แล้วก็เราก็จะรีบทำให้เชือกไปนี้ นะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ลุงน้อยนะครับ ตัวนี้ น่าจะไปไกลอยู่นะครับเนี่ย <laughs> น่าจะไปไกลนะครับเดี๋ยวจะ ดูที่ว่าจะไปไกลถึงไหน นี่ตัวนี้เอาขึ้นก่อนเอาตัวนั้นลงไปตัวนึงครับเดี๋ยวลุงน้อยก็ ยุติเพียงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงน้อยก็ จะ เอาปลาไปล่าม นะครับ ปลาไปล่าม เล่น
สรุปผลงานวันนี้ครับ ก็ได้แค่ตัวเดียวครับ เป็นปลากดคังไซส์ 21 โล เล่นเอาผมสั้นเลยครับ วันนี้ก็สนุกมากครับกับลุงน้อย คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตาม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ